โจะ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  โจะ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  โจะโจะแน่นแน่นแน่นนะแน่นแน่นแน่นทุกตัวนะ แน่นทุกตัวนะ แน่นนะ <coughs> ของเหรอ แน่นนะ <coughs> ได้อยู่หรอก ได้สักเท่าไหร่เห็นเชียวแน่นอยู่นะ แน่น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  นี่แน่นนะ แน่นนะแน่นอยู่นะ ได้อยู่โห <coughs> แม่ก็มีเท่านี้แหละ มีดมีเท่านี้ที่เหลือก็ <coughs> แน่นนะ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  <coughs> เฮียไอเฮีย นี่อ่ะ เนี่ยอ่ะ อะไรอีก นะมีเท่านี้แหละ นี่ อีกนิดนึงอ่ะ 80,000เท่าไหร่วะ 80,000เท่าไหร่ 80,000 กว่านี่จบ จุ๊บจุ๊บ